Audio Jungle. Audio Jungle.
มูลนิธิจราจรเทิดทูนสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไทยเรานี้
มูลนิธิจราจรเปิดตัวช่วยเหลืองานจราจรครั้งแรก
โครงการช่วยเหลือด้านจราจรทั่วทุกที่
ที่แยกมักกะสัน
มูลนิธิจราจรนี้ช่วยเหลือด้วยใจ
เนื่องจากเส้นทางนี้จะมีผู้คนจำนวนมากทั้งชาวไทยและต่างประเทศ
ด้วยจิตอาสาด้วยศรัทธาที่ยึดมั่น
และบวกกับเป็นวันแรกของการเปิดเทอม
พร้อมจะสร้างสรรค์การจราจรให้ปลอดภัย
การจราจรทางเท้าและผู้ใช้รถใช้ถนนจึงเป็นปัญหาเนื่องจากจุดนี้
มูลนิธิจราจรสนองนโยบาย เพื่อประเทศไทยทั้งภาครัฐและเอกชน
ซึ่งเป็นย่านธุรกิจ โดยมีท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผล
รวมพลังช่วยเหลือทุกกิจกรรม
ประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิจราจร
เช้ายันค่ำยอมตรากตรำสู้ทน
และดร. จิรดาหลวงเกื้อกูล
ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่จราจร
ณปัจจุบันนี้
ทุกๆคน
มูลนิธิจราจร
ทำเพื่อปวงชนมูลนิธิจราจ
ได้เปลี่ยนประธานมาเป็น
ร
นายพระเอก
มูลนิธิจราจรทั้งแผ่นดิน
ฤทธิ์ ณประภา ดำรงตำแหน่งต่อจากดร.
ช่วยทั่วทุกถิ่นการเดินทางของราษฎ
จิรดาหลวงเกื้อกูล
ร
ตอนนี้ผมกำลังอยู่
เดินทางปลอดภัยช่วยเหลือได้ทุกองค์กร
ท่าน พลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลนะครับ ซึ่งทราบข่าวมาว่าท่านคือประธานผู้
ปลอดภัยแน่นอนมูลนิธิจราจรจิตอาสา
ก่อตั้งมูลนิธิจราจรนะครับ วันนี้ผม
รวมพลังสร้างสรรค์เพื่อแผ่นดิน
ก็อยากจะสอบถามว่า แนวคิดที่ท่าน ตั้งหน่วยนี้ขึ้นมาหรือมูลนิธิขึ้นมาเนี่ย
ทำมาหากินต้องใช้รถมากมายนักหนา
ท่านมีแนวคิดยังไงครับ
คนข้ามถนน
ก็แนวคิดสำหรับ
ทุกๆคนปลอดภัยทั่วหน้า
การตั้งมูลนิธิจราจรนั้นก็
ด้วยจิตอาสาพัฒนาโครงการนี
ได้รับ การ ให้คำ
้
ได้รับการ
มูลนิธิจราจรเพื่อสังคม
ปรึกษาจาก ดร. จิรดาหลวงเกื้อกูลนะท่านประธานมูลนิธิ
โดยประชาชนเพื่อประชาชนด้วยยินดี
ว่าจะทำยังไงให้ สภาพจราจรในกรุงเทพมหานครนั้นนะ
ทำความดีพร้อมยอมพลี
มัน
สร้างบุญบารมีเพื่อมูลนิธิจราจร
มีความคล่องตัวขึ้นนะครับก็เลยได้ ร่วมกันปรึกษาหารือในการที่จะตั้งมูลนิธิขึ้นมา
ครับ ในการ จัดงานครั้งนี้เนี่ยเป็นมาจากมูลนิธิอะไรครับ
มูลที่จราจรค่ะ
ครับมูลนิธิจราจรนะครับแล้วก็มูลนิธิจราจรเนี่ยณวันนี้เนี่ยที่เราเห็นการรวมพลกันแต่งตัวคล้ายๆ
มูลนิธิจราจรเทิดทูนสถาบัน
เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเนี่ยครับคือวันนี้เราจะยังมาทำอะไรกันครับผม
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไทยเรานี้
วันนี้เรามาช่วยบริหารจัดการในด้านการจราจร เพราะวันนี้เป็นวันเปิดเทอม
ทั่วทุกที่
วันแรก น่าจะรถติด ก็เลยเอาอาสาจราจรที่มีจิตอาสาของมูลที่จราจรเนี่ยมาเป็นแรงหนึ่งที่จะช่วยใน
มูลนิธิจราจรนี้ช่วยเหลือด้วยใจ ด้วยจิตอาสาด้วยศรัทธาที่ยึดมั่น
การ โบกรถ
พร้อมจะสร้างสรรค์
ครับ
สนับสนุนกับ
การจราจ
ทีมของตำรวจท้องที่
ครับผมแล้วในส่วนครับในส่วนของการจัดหาพนักงานเนี่ยครับหรือว่าเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเนี่ยครับ ได้มายังไงครับหรือว่าที่มาที่ไปของเจ้าหน้าที่ทั้งหลายครับ
ส่วนมากอาสาเดิมทีแล้วเนี่ย เรารับสมัครอาสาที่มาด้วยใจนะคะแล้วอาสาจราจรที่มาร่วมงานกับมูลที่ตอนนี้ก็มีประสบการณ์ 10 กว่าปีมาแล้ว แล้วก็อยากจะช่วยเหลือสังคมในด้านการบริหารจัดการโบกรถด้านการจราจรไม่ให้รถติดช่วยอย่างน้อยก็บรรเทา ได้ส่วนหนึ่ง
พร้อมกันนี้ ร้อยตำรวจเอกมีชัยหาคำ รองสารวัตรงานสายตรวจ1กองกำกับการ1บกจรได้กล่าวขอบคุณจิตอาสาทุกท่านที่มาช่วยงานทำให้การจราจรคล่องตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สร้างความประทับใจให้กับประชาชนที่ผ่านไปมาได้เป็นอย่างดี และหวังว่าโครงการดีๆอย่างนี้จะยังคงอยู่ตลอดไป เสาแก้วคำพิวงศ์ถ่ายภาพ กิติคุณสารข้องรายงาน
มูล
Audio Jungle.